อ่ะถามถึงเรื่องการเติมเกมบ้างค่ะเห็นบอกว่าหนักเหมือนกันค่ะสิงโต
<laughs> ไม่ตอบได้ไหมครับเรื่องนี้
หนักขนาดไหนคะ
<laughs> อะไรนะครับผม
เป็นคนเติมเกมหนักขนาดไหนบางคนเป็นหลักล้านหลักหลายล้าน
หนักผมหนักมาก หนักมากๆคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าไม่ค่อยตามพวกเทรนด์แฟชั่นอะไรพวกเนี้ยครับผมเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าหรืออะไรที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของขวัญจากแฟนคลับซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็ นานๆทีเจอสวยๆ สักเซตหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะซื้อทีหนึ่งเพราะงั้นเงินตรงนี้ของสิงห์อะแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นเงินที่ใช้ส่วนใหญ่มักจะเป็นเงินที่ใช้ไปในการซื้อความสุขให้ตัวเอง
อืม
ก็จะมีสองอย่างคือเรื่องกล้องเรื่อง gadget กล้องแล้วก็เรื่องเกม
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ทำงานผมก็ไม่มีเวลาไปใช้ตรงอื่นอะไรแบบเนี้ยครับมันก็มีแค่เวลาในการเอามาแบบเล่นเกมเล็กๆน้อยๆในมือถือของตัวเองเท่านั้นเอง
อืม อ่า เฮ
ถ้าถามว่าเติมเยอะแค่ไหนก็ ก็เป็นหลักเดอะทอยเหมือนกัน
ก็เสียก็คือเติมเกมเสียเป็นล้าน
ถ้ารวมๆทั้งหมดแล้วอะครับไม่ได้รอบเดียวรวมๆตั้งแต่เล่นมาทั้งหมด4-5 ปีอะไรเงี้ยครับก็เป็นล้านเหมือนกัน
อืมคือพอมาคิดอย่างนี้เป็นล้านแล้วตกใจไหม
ตกใจ ตกใจครับ
และหยุดไหมคะ
แต่ว่าเออมันก็มีช่วงที่เราสามารถค้าขายในเกมได้บางเอาเราก็เอาบางอย่างในเกมไปขายเหมือนกัน
อืม
ครับถึงแม้มันจะได้ไม่คุ้มเสียก็แต่ก็เถอะอะไรแบบเนี้ย
เป็นล้านนี่กี่ล้านคะ
<laughs> พี่ว่า ก็เป็นหลักล้านแต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินล้านไปขนาดนั้นครับผมเพราะว่าผมเป็นคนเติมทีละแบบ เติมทีละรอบอะเหมือนกับว่ามันมีเซตชุดใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยเราอยากได้เราก็จะเติมเข้าไปแล้วบวกกับความที่เราเล่นเกมหนึ่งเราเล่นนานมากเล่นมา5-6
อืม เออ
ปีอะไรแบบเนี้ยครับผมมันก็เลยแบบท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 บกันเข้าไปมากกว่า
เออ
เราไม่ได้เติมเดียวตู้ม
กลัวข่าวนี้ออกไปแล้วคุณพ่อรู้ไหมคะ
จริงๆบอกพ่อนะครับบอกพ่อ
อืมเพราะ
พ่อรู้พ่อรู้ทุกอย่างเลยพี่หวา พ่อรู้ทุกอย่างเลยครับเพราะว่าผมมาเป็นคนบอกพ่อพ่อเอาเป็นไปลงตรงนี้นะไปเล่นเกมนะทำนู่นทำนี่นะพ่อรู้หมดเลยครับ
เขาบ่นไหม
บ่น <laughs> บ่นแต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เพลาๆหน่อย
อืม
อะไรแบบนี้ครับผม
แล้วเราเผาไหมคะ
ก็เพลาลง อยู่สักประมาณเดือนสองเดือน <laughs> แล้วพอช่วงที่ว่า มันเป็นช่วงที่สมมุติว่าเราทำงานหนักๆอะไรแบบเนี้ยครับแล้วเรามันเป็นแล้วก็ติดกับช่วงสถานการณ์โควิดซึ่งเราไม่ได้เอาเงินไปเที่ยวไหนหรือว่าไปใช้ในการท่องเที่ยวหรือว่าเติมความสุขให้ตัวเองอะความสุขเดียวที่เราหาได้ตอนนั้นก็จะมีแค่ดูซีรีส์อ่านหนังสือแล้วก็เล่นเกม
อืม
มันเลยงบประมาณมันทำให้งบประมาณในการเติมเกมตรงนั้นมันสูงขึ้น
อืม
ผิดกับเดือนก่อนๆปีก่อนๆอะไรแบบนี้มากกว่า
อืมอันจริงมันเป็นถือเป็นการเติมความสุขกับเรา
ใช่ครับผมมองว่ามันเป็นการเติมความสุขให้ตัวเอง
เอออันจริงรู้สึกไงบางคนอาจจะมองมุมมองว่า ทำไมไม่เอาเงินไปทำอย่างอื่นมันเปลืองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้
อาใช่หลายๆคนอาจจะมองว่าไร้สาระแต่เราก็สามารถยืนยันได้ว่าเราแบ่งใช้เราไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดไปกับการเติมเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้อะครับ ก็คือเราก็เจียดเงินเราก็แบ่งเงินเราก็มีเงินที่ save ไว้แล้วก็มีเงินที่อันเนี้ยแบ่งเป็นเงินที่สามารถซื้อความสุขให้กับตัวเองได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนอะไร
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ